ช่วง GP Race Access สนับสนุนโดยน้ำมันเครื่องอิเดมิสึเทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่น ภาพแห่งความประทับใจจากศึกไทยกลางปี 2023 ยังคงตราตรึงใจแฟนมอเตอร์สปอร์ตไทย หลังรถแข่งหมายเลข 35 ทีมอิเดมิสึฮอนด้าทีมเอเชีย ขี่โดยสมเกียรติจันทราทำผลงานกระหึ่มสนามบุรีรัมย์โดยการยืนโพเดียม home race ได้สำเร็จเป็นครั้งแรก 1 ปีผ่านไป แฟนความเร็วชาวไทยจะมีโอกาสได้ลุ้นนักบิดไทยกันอีกครั้ง ในการแข่งขันภายใต้ชื่อรายการ PT Grand Prix of Thailand 2024 ในช่วงวันที่ 26-27 ตุลาคมนี้ เริ่มจากอิเดมิสึครับผู้สนับสนุนทีมแข่งทั้งในรุ่น Moto3 Moto2 ไปจนถึง โมโตจีพี ที่ในอีเวนต์นี้ยังคงจัดเต็มกิจกรรมเพื่อแฟนมอเตอร์สปอร์ตนอกจากแจกบัตรเข้าชมให้กับแฟนๆรายการ World of Speed ได้ร่วมสนุกกันไปแล้ว ภายในงานยังมีการออกบูธจัดแสดงนวัตกรรม และผลิตภัณฑ์เพื่อแฟนความเร็ว รวมถึงยังเปิดโอกาสให้ได้กระทบไหล่นักบิดจากอิเดมิสึฮอนด้าทีมเอเชียนำโดย home hero ก้องสมเกียรติจันทราอีกด้วยล่ะครับ ขณะเดียวกันครับถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของทุกปีครับที่ฝ่ายจัดการแข่งขันจะจัดกิจกรรม Hero Walk และ Meet and Greet ให้กับแฟนความเร็วชาวไทย แบบไม่ต้องลุ้นกันว่านักบิดขวัญใจจะเดินออกมาให้เราได้ถ่ายรูปหรือไม่ เพราะจะมีการจัดทางเดินเข้าสนามให้กับนักบิดได้แจกลายเซ็นและถ่ายรูปกับแฟนๆกันแบบใกล้ชิดนำโดยนักบิดจากค่ายดูคติอย่างอดีตแชมป์โลกมาร์ค มาเกสและแชมป์โลกปัจจุบันอย่างเปโก้บัญญาย่ารวมถึงซูเปอร์สตาร์จากค่ายยามาฮ่าอย่างฟาบิโอกวาตาราโรขณะเดียวกันในช่วงค่ำแต่ละค่ายก็จะมีการจัดกิจกรรม Meet and Greet กันอีกรอบเพื่อเอาใจแฟนคลับของตัวเองอีกด้วยเรียกได้ว่าในโซนนี้ใครที่ไม่มีบัตรเข้าชมก็ยังสามารถเข้ามาใกล้ชิดนักบิดระดับโลกได้ล่ะครับ พร้อมกันนี้นะครับแฟนๆยังจะได้ยนโฉมถ้วยรางวัลไทย GP ประจำปี 2024 ที่ปีนี้มาด้วยธีมบัลลังก์แห่งเจ้าความเร็ว ลักษณะไทยโมเดิร์นผสมผสานความงดงามปราสาทหินพนมรุ้งส่วนกลางถ้วยนั้นมีสัญลักษณ์การพนมไหว้สวัสดีสื่อถึงการต้อนรับอันอบอุ่นแบบไทยและมีตัวเลขหนึ่งของไทยอยู่ตรงกลางส่วนวัสดุของถ้วยนะครับมีการดัดแปลงนำชิ้นส่วนของรถจักรยานยนต์มาเป็นส่วนหนึ่งของถ้วยรางวัลสื่อถึงเกียรติยศความแข็งแกร่งและทรงคุณค่าในการออกแบบที่สอดประสานความงดงามแบบไทยสู่สายตาชาวโลก
ก็ต้องเชิญชวนพี่น้องคนไทยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยบัตรเริ่มขายไปค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับ แล้วก็มีบัตรเหลือน้อยลงเต็มทีนะก็อยากให้แฟนพันธุ์แท้นะครับ ไม่อยากให้พลาดนะครับ เพราะว่าบรรยากาศแบบนี้ในปีหนึ่งนะครับ ประเทศไทยมีการจัดมหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือ โมโตจีพี ครั้งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่อยากให้ผู้ใดพลาดนะครับ ก็อยากที่จะให้พวกเรานะครับร่วมกันเป็นเจ้าภาพที่ดีให้กับต่างประเทศนะครับ ได้เห็นว่า ศักยภาพ โมโตจีพี ของประเทศไทย ซึ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลกในบรรดา 19-20 สนามนะครับ ก็จะคงเป็นอันดับหนึ่งต่อไปครับ